ภารกิจรักพิชิตใจน้องรหัสตอนที่สามตอนจบ ที่ร้านข้าวแกงริวกับต้านั่งกินข้าวด้วยกันเหมือนเดิม แต่ต่างจากครั้งแรกๆ ตรงที่ครั้งนี้ริวดูผ่อนคลายขึ้นมาก ริว ครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงกับพี่รหัสของนายแล้ว ต้าถามพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ริวชะงักไปเล็กน้อย หมายถึงพี่เหรอครับ ก็ใช่น่ะสิ ริวเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะตอบเบาๆ พี่ต้าก็ดีนะครับ ต้ายิ้มกว้างแค่ดีเหรอ มากกว่าดีครับ ต้าเผลอชะงักไปกับคำตอบนั้นริวพูดออกมาหน้านิ่งๆ แต่ความหมายมันทำให้ใจเขาเต้นแรง แปลว่าชอบพี่แล้วใช่ไหม ต้าถามหยอกๆ ริวเงียบไปแต่แก้มขึ้นสีจางๆ ต้ายิ้มก่อนจะเปลี่ยนเรื่องไม่อยากกดดันอีกฝ่ายมากเกินไป แต่ในใจกลับพองโตจนแทบกลั้นยิ้มไว้ไม่อยู่ ริวอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่ต้ารู้ดีว่าอีกฝ่ายกำลังเปิดใจให้เขามากขึ้นเรื่อยๆ และเขาก็จะรอจนกว่าริวจะยอมรับมันด้วยตัวเอง ต้าเริ่มรู้สึกได้ว่าริวเปลี่ยนไป ถึงจะยังเป็นคนเงียบๆจริงจังกับการเรียนเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ใช่ริวคนเดิมที่ปิดตัวเองจากทุกคนอีกแล้ว ตอนนี้ริวเริ่มมีเพื่อนมากขึ้นเวลามีคนเข้ามาคุยก็ตอบกลับไม่ได้หลบตาหรือเดินหนีเหมือนเมื่อก่อน และสิ่งที่ทำให้ต้าดีใจที่สุดก็คือริวยอมให้เขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงๆ วันนี้หลังเลิกเรียนต้ากับริวนั่งอ่านหนังสือด้วยกันที่ห้องสมุด ริวตั้งใจจดโน้ตส่วนต้านั่งข้างๆคอยติวให้เป็นระยะ บรรยากาศเงียบสงบมีแค่เสียงกระซิบถามตอบเรื่องบทเรียนเป็นครั้งคราว ต้าแอบมองริวที่กำลังก้มหน้าก้มตาเขียนอะไรบางอย่างสีหน้าจริงจังเหมือนทุกครั้งที่ตั้งใจเรียน จนเผลอหลุดยิ้มออกมา พี่ต้า ครับ ริวเงยหน้าขึ้นพี่ยิ้มอะไรครับ เปล่าแค่คิดว่าในเวลาตั้งใจเรียนก็น่ารักดีต้าพูดตรงๆ ริวชะงักไปทันทีก่อนจะก้มหน้าหลบสายตามือกำปากกาแน่นขึ้นเล็กน้อย พี่ช่วยอธิบายตรงนี้อีกทีครับริวรีบเปลี่ยนเรื่อง ต้ายิ้มขำแต่ก็ยอมอธิบายให้ฟังต่อ หลังจากอ่านหนังสือกันเสร็จต้ากับริวก็เดินออกจากห้องสมุดด้วยกัน ขณะที่เดินไปเรื่อยๆจู่ๆริวก็พูดขึ้นมาเบาๆ พี่ต้า หืม พี่เคยรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เป็นส่วนหนึ่งของที่ไหนเลยไหมครับ ต้าเลิกคิ้วไม่คิดว่าริวจะถามแบบนี้ หมายถึงยังไงเหรอ ริวเม้มปากก่อนจะตอบเสียงแผ่ว ตอนเด็กๆ ผมย้ายโรงเรียนบ่อยมากครับ ต้าชะงักไปเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ครอบครัวผมต้องย้ายไปหลายที่เพราะงานของพ่อผมเลย ไม่เคยอยู่ที่ไหน นานๆริวพูดต่อทุกครั้งที่เริ่มสนิทกับใครผมก็ต้องย้ายออก ต้านิ่งฟังเงียบๆไม่ได้ขัดจังหวะ สุดท้ายผมเลยเลิกพยายามมีเพื่อนครับริวหลุบตาลง เพราะยังไงมันก็ไม่มีความหมายอยู่ดี ต้าเข้าใจทันทีว่าทำไมตอนแรกริวถึงไม่เข้าหาใครเลย พี่เข้าใจแล้ว ต้าพูดเสียงนุ่ม ริวเงยหน้าขึ้นมองเขาต้าส่งยิ้มบางๆให้ มันคงเหนื่อยมากเลยใช่ไหม ริวไม่ได้ตอบแต่สีหน้าเหมือนคนที่พยายามกลั้นความรู้สึกบางอย่างไว้ ต้าไม่พูดอะไรต่อแค่ยกมือลูบหัวอีกฝ่ายเบาๆ แต่ตอนนี้นายไม่ต้องย้ายไปไหนแล้วนะต้าพูดด้วยรอยยิ้มที่นี่เป็นที่ของนายแล้ว ครับ ริวอาจจะยังไม่เปลี่ยนความคิดทั้งหมด ในทันทีแต่แค่นี้ก็นับว่าเป็นก้าวใหญ่แล้ว และต้าจะอยู่ข้างๆริวต่อไปจนกว่าวันหนึ่งริวจะเข้าใจว่าการเปิดใจให้ใครสักคนไม่ใช่เรื่องที่เสียเปล่าเลย ช่วงนี้ริวดูผ่อนคลายขึ้นมาก จากที่เคยเอาแต่เรียนเงียบๆไม่สนใจใครตอนนี้เริ่มตอบโต้กับคนรอบข้างมากขึ้น และที่ทำให้ต้าดีใจที่สุดก็คือริวเริ่มพูดกับเขาเยอะขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนหรือเรื่องกิจกรรมแต่เป็นเรื่องของริวเองจริงๆ เย็นวันหนึ่ง หลังจากเลิกเรียนต้ากับริวนั่งกินข้าวด้วยกันที่โรงอาหาร ต้ายิ้มขำเมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อตอนกลางวัน เมื่อกี้ตอนอาจารย์ถามเรื่องกลุ่มทดลองเห็นริวเถียงกับเพื่อนเรื่องสูตรเคมีเลยนะ ริวพยักหน้า ก็เพื่อนคำนวณผิดครับ แล้วตกลงใครถูก ผมครับริวตอบเรียบๆ ต้าหัวเราะ มั่นใจมาก ก็มันถูกจริงๆครับริวพูดพลางตักข้าวเข้าปาก ต้ายิ้มก่อนจะเปลี่ยนเรื่องแล้วนี่นอกจากเรื่องเรียนริวมีอะไรที่ชอบทำไหม ริวเงียบไปเล็กน้อยราวกับไม่เคยมีใครถามแบบนี้มาก่อน อ่านหนังสือครับ ก็ยังเป็นเรื่องเรียนอยู่ดีต้ายิ้มขำพี่หมายถึงอย่างอื่น ริวทำหน้าคิดก็มีครับ อะไร ผมชอบดูดาว ต้าเลิกคิ้วดูดาว ริวพยักหน้าเวลาที่บ้านผมย้ายไปที่ใหม่ ผมจะไม่มีอะไรให้ยึดติดเลยแต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพอฟ้าเปิดก็ยังเห็นดาวดวงเดิม ต้าฟังแล้วเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ริวพูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่เขากลับรู้สึกได้ถึงความเหงาในนั้น ตอนเด็กๆผมเคยอยากเป็นนักดาราศาสตร์ริวพูดต่อแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไร เพราะสุดท้ายผมก็เลือกเรียนทางนี้ ทางอืมต้าพยักหน้าแต่ก็ยังชอบอยู่ใช่ไหม ครับ ต้ายิ้มกว้างงั้นวันไหนพี่พาไปดูดาวดีไหม ริวหันมามองเขาอย่างประหลาดใจพี่ต้าจะพาไปเหรอครับ แน่นอนพี่อยากรู้ว่าริวจะอธิบายเรื่องดาวเก่งขนาดไหนต้าพูดกลั้วหัวเราะ ริวเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ก็ได้ครับ ต้ายิ้มดีใจไม่ใช่แค่เพราะจะได้ไปดูดาวแต่เพราะริวกำลังเปิดใจให้เขามากขึ้นจริงๆ คืนนั้นหลังจากแยกกันต้ายืนมองข้อความในโทรศัพท์ที่ริวเพิ่งส่งมา ริว พี่ต้าครับผมลองหาข้อมูลแล้วคืนวันศุกร์นี้จะมีฝนดาวตกถ้าไปดูน่าจะสวยครับ ต้าเผลอยิ้มออกมาก่อนจะรีบพิมพ์ตอบต้า โอเคงั้นศุกร์นี้พี่พาไป ไม่กี่วินาทีต่อมาริวส่งสติ๊กเกอร์พยักหน้าแบบเก้ๆกังๆมาให้ ต้าหัวเราะเบาๆ ริวที่เคยเก็บตัวไม่คุยกับใครตอนนี้กำลังเป็นฝ่ายส่งข้อความมาหาเขาก่อน เป็นก้าวเล็กๆที่ทำให้ต้ารู้ว่า เขากำลังเข้าไปอยู่ในโลกของริวได้มากขึ้นทุกที วันศุกร์มาถึงเร็วกว่าที่คิด ต้าไปรับริวจากหอพักแล้วขับรถออกไปนอกเมืองเพื่อหาสถานที่ดูดาวดีๆตามที่ริวแนะนำ อากาศค่ำคืนนี้เย็นสบายท้องฟ้าเปิดกว้างไม่มีเมฆบดบัง หลังจากจอดรถที่จุดพักริมทางบนเนินเขาต้ากับริวก็เดินขึ้นไปหามุมเหมาะๆเพื่อชมฝนดาวตก ริววางเสื่อที่เตรียมมาแล้ว นั่งลงเงียบๆต้าทิ้งตัวลงข้างๆมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว โอ้คืนนี้ดาวเยอะจริงด้วย ต้าเอ่ยเสียงทึ่ง ริวยิ้มนิดดวงตาสะท้อนแสงดาวระยิบระยับ อีกไม่นานฝนดาวตกจะเริ่มแล้วครับ ต้าหันไปมองคนข้างๆริวดูสงบผ่อนคลายกว่าทุกครั้งที่เคยเห็นไม่ใช่เด็กหนุ่มที่หมกมุ่นอยู่แต่กับตำราเรียนแต่เป็นริวที่กำลังอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆ พี่ต้า หืม ริวเงียบครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ผมดีใจนะครับที่พี่ต้ามาด้วย ต้าเลิกคิ้วก่อนจะยิ้มออกมาแหมทำไมพูดเหมือนพี่ไม่ยอมมาแต่แรก ริวหลุดหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่ครับแค่ปกติผมไม่ค่อยมีใครไปด้วย ต้าฟังแล้วรู้สึกบางอย่างจุกอยู่ในอก ก็ไม่แปลกหรอก ริวพูดต่อผมไม่ค่อยชวนใครเองด้วย ต้านิ่งไปก่อนจะยิ้มมุมปากงั้น ถือเป็นเกียรติมากเลยนะเนี่ยที่ริวชวนพี่ ริวส่ายหน้าก่อนจะเบือนหน้าไปมองท้องฟ้าไม่เถียงอะไร ไม่นานนักฝนดาวตกก็เริ่มขึ้น ริวเงยหน้ามองตาเป็นประกายขณะที่ดวงดาวส่องแสงวูบวาบร่วงลงมาจากฟากฟ้า ตานั่งมองริวมากกว่ามองดาวเสียอีก ตอนนี้ริวไม่ได้ดูเหมือนคนที่เคยปิดกั้นตัวเองไม่ได้ดูเหมือนคนที่เคยคิดว่าการเปิดใจให้ใครเป็นเรื่องเสียเปล่า ริวดูมีความสุขจริงๆ ต้าเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวก่อนจะกระซิบเบาๆ ขอพรสิ ริวหันมามองทำไมต้องขอครับ ก็เวลาเห็นดาวต้องขอพรไง ริวทำหน้าครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ต้าหลับตาลงขอพรในใจ ขอให้ริวเจอแต่ความสุขจากนี้ไป พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นริวกำลังหลับตาเหมือนกัน ต้ามองใบหน้าของริวในระยะใกล้ ไม่รู้ว่าริวขออะไรแต่ขอให้พรนั้นเป็นจริงแล้วกัน หลังจากชมฝนดาวตกจนพอใจต้ากับริวก็เก็บของเตรียมกลับ ระหว่างทางกลับหอพักต้าแอบเหลือบมองริว เป็นระยะคนตัวเล็กกว่ากำลังนั่งเงียบมองออกไปนอกหน้าต่าง ง่วงเหรอ ต้าถาม ริวส่ายหน้าเปล่าครับแค่กำลังคิดอะไรเพลินๆ คิดอะไร ริวนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดเบาๆ ผมว่าผมชอบดาว เพราะมันไม่เคยเปลี่ยน ต้าเหลือบตามองยังไง ไม่ว่าผมจะย้ายไปที่ไหนพอแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าผมก็ยังเห็นดาวดวงเดิม ริวพูด มันเหมือนสิ่งที่ผมพึ่งพาได้ ต้านิ่งไป แต่พี่ต้าก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ต้าเผลอเหยียบเบรกกระทันหันก่อนจะตั้งสติหันไปมองริวที่นั่งนิ่งๆ เหมือนไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมา เออริวกระแอมเบาๆหมายถึงพี่ต้ายังเป็นพี่ต้าเสมอ ต้ายิ้มขำก่อนจะยีหัวอีกฝ่ายเบาๆก็ดีใจนะที่ยังเหมือนเดิม ริวพยายามทำหน้าปกติแต่หูกลับขึ้นสีแดงจางๆ ต้ายิ้มกว้างก่อนจะขับรถต่อไปอย่างอารมณ์ดี คืนนี้เป็นคืนที่ดีที่สุดอีกคืนหนึ่งของเขาเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่วันนั้นริวกับต้าก็สนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่เวลากินข้าวหรือเรียนแต่เป็นเกือบทุกช่วงเวลาของวัน ต้าเริ่มสังเกตว่าริวเปิดใจให้เขามากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนหรือเรื่องทั่วไป แต่ริวเริ่มพูดถึงตัวเองจริงๆ และต้าก็ดีใจที่เป็นคนที่ริวเลือกจะพูดด้วย เย็นวันหนึ่ง หลังจากเลิกคลาสริวกับต้ากำลังเดินกลับหอพักด้วยกัน ริวพรุ่งนี้มีงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ไปเดินเล่นกันไหม ต้าถามพลางมองคนข้างๆ ริวทำหน้าคิดงานนี้มีอะไรบ้างครับ มีบูธทดลองมีเวิร์กช็อปแล้ว ก็มีพวกรุ่นพี่ทำโครงการวิจัยมาโชว์ อืมฟังดูน่าสนใจริวพยักหน้าเบาๆ ก็ได้ครับ ต้าชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มกว้าง หูย ตอบรับง่ายแบบนี้พี่ไม่ชินเลยนะ ริวเหลือบมองปกติผมก็ไปงานพวกนี้อยู่แล้วครับ แค่ไม่เคยไปกับพี่ต้า งั้นพรุ่งนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษแล้วกัน ต้าหัวเราะ ริวส่ายหน้าน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เถียงอะไร วันถัดมาที่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ คนเยอะกว่าที่ริวคิดไว้แต่ก็ไม่น่าตกใจมากนัก เพราะเป็นงานใหญ่ของคณะ ริวเดินไปดูบูธต่างๆอย่างสนใจต้ายืนข้างๆคอยอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้เวลาริวสงสัย นี่นี่บูธนี้เป็นการทดลองเคมีที่โคตรเจ๋งเลยต้าชี้ไปที่บูธหนึ่ง ที่มีควันสีสวยพวยพุ่งพุ่งออกมา ริวรีตามองมันคือปฏิกิริยาเคมีของ โอ้ยริวอยากเพิ่งอธิบายแบบหนังสือเรียนพี่อยากให้ดูว่าสนุกแค่ไหนก่อน ริวชะงักไปนิดหนึ่งก่อนจะหลุดขำเบาๆ ต้าเห็นแล้วก็แอบยิ้มนานๆทีจะเห็นริวหัวเราะแบบนี้ หลังจากเดินชมบูธต่างๆไปได้สักพักทั้งคู่ก็ไปนั่งพักที่ม้านั่งใต้ร่มไม้ ริวมองดูรอบๆงานปีนี้จัดดีนะครับ ใช่พวกเราตั้งใจกันเต็มที่เลยต้ายิ้ม ริวสนุกไหม ริวพยักหน้าสนุกครับ เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วว่ามีอะไรสนุกสนุกที่ไม่ใช่แค่เรียน ริวหัวเราะเบาๆครับ ต้ายิ้มกว้างริวตอบกลับง่ายขึ้นมาก ไม่ต้องรอให้ต้าตือเหมือนแต่ก่อนแล้ว เย็นวันนั้น ตอนกำลังจะกลับต้าเหลือบมองริวที่เดินอยู่ข้างๆ ริว ครับ พี่ดีใจนะที่ริวเปิดใจมากขึ้น ริวชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดเบาๆ ผมก็ดีใจครับ ต้าหันไปยิ้มให้ต่อไปก็ไม่ต้องปิดตัวเองแล้วนะ ริวพยักหน้าเบาๆ ครับ ต้ายิ้มกว้างกว่าเดิมก่อนจะเดินเคียงข้างริวต่อไป คืนนี้พระจันทร์ส่องแสงสวยกว่าทุกคืน หรืออาจจะเป็นเพราะตอนนี้ริวไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว บรรยากาศช่วงใกล้สอบกลางภาคของคณะวิทยาศาสตร์ค่อนข้างตึงเครียดแต่น่าแปลกที่ริวกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหนาเท่าครั้งก่อนๆ อาจเป็นเพราะช่วงนี้เขาไม่ได้หมกตัวอ่านหนังสืออยู่คนเดียวตลอดเวลา มีต้าที่คอยเข้ามาวงเวียนอยู่รอบตัวคอยดึงให้ริวพักบ้างพาไปกินข้าวบ้างหรือแม้แต่ช่วยติวให้เวลามีเรื่องที่เขาไม่เข้าใจ การมีใครสักคนอยู่ข้างๆมันดีแบบนี้เองสินะ เย็นวันหนึ่งริวกับต้ากำลังนั่งอ่านหนังสือด้วยกันที่ห้องของริว ตรงนี้เข้าใจไหม ต้าชี้ไปที่โจทย์บนกระดาษ ริวขมวดคิ้วนิดหน่อยก่อนจะพึมพำน่าจะเข้าใจครับแต่ยังไม่ค่อยแน่ใจ ต้ายิ้มก่อนจะอธิบายด้วยน้ำเสียงใจเย็นมันใช้หลักการแบบนี้ ริวตั้งใจฟังก่อนจะลองคำนวณใหม่แล้วพยักหน้าอ๋อ เข้าใจแล้วครับ เก่งมากกกต้าตบไหล่เบาๆ ริวหลุดยิ้มก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำโจทย์ต่อ ต้านั่งมองริวที่กำลังตั้งใจแล้ว ก็เผลอยิ้มออกมา จากเมื่อก่อนที่ริวเอาแต่ปิดกั้นตัวเอง ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่เปิดใจขึ้นมากพูดมากขึ้นยิ้มมากขึ้น และต้าก็รู้ตัวว่า ตัวเองยิ่งชอบริวมากขึ้นทุกวัน ดึกแล้วแต่ริวยังอ่านหนังสือไม่เสร็จ ต้าชะโงกหน้ามาดูริวพักก่อนไหม อีกนิดเดียวครับ ไม่ได้นะถ้าอ่านจนเหนื่อยเกินไปสมองจะไม่รับอะไรแล้ว ริวชะงักไปก่อนจะพยักหน้าเบาๆงั้นพักแป๊บเดียวครับ ต้ายิ้มพอใจ ดีมาก ริวเอนหลังพิงพนักเก้าอี้พลางมองนาฬิกาดึกแล้ว พี่ต้าน่าจะกลับห้องได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไร พี่ยังอยู่ได้ต้ายิ้มเจ้าเล่ห์อยู่เป็นกำลังใจให้ไง ริวส่ายหน้าน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ไล่ต้ากลับจริงๆ ความจริงเขาก็รู้สึกอุ่นใจที่มีต้าอยู่ด้วย หลังจากพักไปสักพักริวก็เผลอหลับไปบนโต๊ะหนังสือ ต้ามองคนที่ฟุบหลับอยู่ตรงหน้าแล้ว ก็ถอนหายใจเบาๆ ทำไมถึงชอบนักนะ ต้าหยิบผ้าห่มมาคลุมไหล่ให้ริวก่อน จะนั่งมองใบหน้าที่กำลังหลับสนิท เขายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ถ้าสอบเสร็จเมื่อไหร่พี่จะบอกความรู้สึกของตัวเองแล้วนะริว วันสอบกลางภาคมาถึงเร็วกว่าที่คิด นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ต่างก็เคร่งเครียดกับการอ่านหนังสือกันสุดกำลังริวเองก็เช่นกันเขาทุ่มเทอ่านหนังสืออย่างหนักจนแทบไม่มีเวลาพัก แต่ที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อนคือครั้งนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ต้ามักจะมาอ่านหนังสือเป็นเพื่อนบางครั้งก็มาช่วยติวให้หรือไม่ก็แค่เอาขนมหรือกาแฟมาให้พร้อมกับบอกว่าพักบ้างนะ และมันก็ทำให้ริวรู้สึกว่าการเตรียมตัวสอบครั้งนี้ไม่ได้หนักหนาเหมือนที่เคยเป็น หลังจากสอบเสร็จวันสุดท้าย ริวเดินออกจากห้องสอบด้วยสีหน้าที่ผ่อนคลายขึ้นกว่าปกติเขาเหลือบมองไปด้านข้างต้ากำลังเดินออกมาพร้อมกับเพื่อนเพื่อน เพื่อนพอเห็นริวต้าก็รีบก้าวเข้ามาหา เป็นไงบ้าง ก็ดีครับริวตอบพลางพยักหน้าไม่น่าจะมีปัญหาต้าตบไหล่เบาๆสุดยอดเลยน้องพี่เก่งอยู่แล้ว ริวหัวเราะนิดๆพี่ต้าเองก็เก่งครับต้าชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาริวชมพี่เหรอก็พี่ติวให้ผมดีนี่ครับ ต้ายิ้มกว้างขึ้นก่อนจะยกแขนขึ้นกอดคอริวอย่างลืมตัว โอ้ยพี่ดีใจ ริวสะดุ้งนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ปัดมือออกเหมือนเมื่อก่อน คืนนั้นหลังจากสอบเสร็จต้าก็ชวนริวไปฉลองกับกลุ่มเพื่อนที่ร้านอาหารข้างนอกแต่แน่นอนว่าริวปฏิเสธ ผมขอผ่านครับ โหยทำไมอาริวสอบเสร็จแล้วนะ ผมไม่ค่อยชอบที่คนเยอะๆ ต้าทำหน้าเสียดายนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้บังคับ งั้นพี่ไปส่งที่หอไหม ริวพยักหน้าเบาๆครับ ระหว่างที่เดินกลับต้ากับริวเดินเคียงข้างกันแบบเงียบๆ ลมเย็นพัดมาเบาๆบรรยากาศในคืนนี้ดูสงบ ริวเผลอมองต้าที่เดินอยู่ข้างๆ ตั้งแต่รู้จักกันมาต้าเป็นคนที่อยู่ข้างเขามาโดยตลอดไม่ว่าจะในช่วงที่เขาปิดกั้นตัวเองหรือช่วงที่เริ่มเปิดใจมากขึ้น ต้าคือคนเดียวที่พยายามเข้าหาเขาเสมอ และเพราะแบบนั้นเขาถึงไม่รู้ว่าควรทำยังไงกับความรู้สึกที่เริ่มเปลี่ยนไปของตัวเอง ริว ครับ คืนนี้ออกมาดูดาวกันไหม ริวเลิกคิ้วดูดาว อื้มพี่รู้ที่หนึ่งมันเป็นจุดชมวิวบนดาดฟ้าตึกเก่าของมหาลัยวิวดีมาก ริวลังเลนิดหน่อยก่อนจะพยักหน้าก็ได้ครับ บนดาดฟ้าตึกเก่า ริวกับต้าขึ้นมานั่งข้างกันลมเย็นพัดผ่านบนฟ้ามีดาวระยิบระยับเต็มไปหมด สวยใช่ไหม ต้าถามพลางยิ้ม ริวมองขึ้นไปก่อนจะพยักหน้าครับ ต้านั่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบา ริวพี่ขอบคุณนะที่ให้พี่อยู่ข้างๆ ริวหันมามองต้าที่กำลังจ้องเขาอยู่ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น หัวใจริวเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ครับ คืนนั้นไม่มีคำพูดอะไรมากมายมีแค่คนสองคนที่นั่งอยู่ข้างกันใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว และบางอย่างที่เริ่มชัดเจนขึ้นในใจของริว หลังจากสอบเสร็จบรรยากาศในมหาวิทยาลัยก็เริ่มผ่อนคลายลงนักศึกษาหลายคนพากันไปเที่ยวพักผ่อนหรือกลับบ้าน ริวเองก็มีแผนจะกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัวสักสองสามวัน แต่ก่อนจะกลับต้าก็ดันมีไอเดียบางอย่างขึ้นมา ไปเที่ยวทะเลกันไหม ทะเลริวทวนคำเสียงเรียบ เอื้อต้ายิ้มกว้างไปพักผ่อน ก่อนกลับบ้านไงถือว่า ให้รางวัลตัวเอง หลังสอบเสร็จ ริวชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งแต่ผมไม่ค่อยชอบที่คนเยอะๆ ไม่ต้องห่วงพี่เลือกหาที่คนไม่เยอะเอาแบบสงบๆให้ริวได้พักจริงๆ ริวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ก็ได้ครับ ต้าทำหน้าตื่นเต้นทันที จริงดิ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จัดการให้เลย วันเดินทาง ริวกับต้ามาถึงทะเลในช่วงเย็น ที่นี่เป็นหาดเล็กๆ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนักมีเพียงเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งและลมทะเลที่พัดมาเบาๆ ริวมองออกไปที่เส้นขอบฟ้ารู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมานานแล้ว ชอบไหม ต้าถามพลางเดินเข้ามายืนข้างๆ ริวพยักหน้าครับมันเงียบดี ต้ายิ้มพี่รู้ว่าริวต้องชอบ หลังจากเก็บของที่รีสอร์ทเล็กๆ ต้าก็ลากริวออกมาเดินเล่นริมชายหาด ริวถอดรองเท้าให้เท้าสัมผัสกับทรายเย็นๆขณะเดินไปตามแนวคลื่น ริวเคยมาเที่ยวแบบนี้ไหม ริวส่ายหน้าไม่ค่อยครับ งั้นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราต้าพูดพลางหัวเราะเบาๆ ริวเผลอยิ้มตามโดยไม่รู้ตัว ยามค่ำคืน หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จต้ากับริวก็ออกมานั่งเล่นริมชายหาด ลมทะเลพัดมาเย็นสบายคลื่นซัดเข้าฝั่งเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ต้านั่งกอดเขามองออกไปที่ทะเลอย่างเหม่อลอยก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆ ริวพี่มีเรื่องอยากบอก ริวหันมามองครับ ต้าหันกลับมาจ้องตาริวก่อนจะสูดลมหายใจลึกๆ พี่ชอบริว ริวชะงักไปรู้สึกได้ว่าหัวใจตัวเองเต้นแรงขึ้นมาในทันที พี่ไม่ได้แค่เอ็นดูในฐานะน้องรหัสแต่พี่ชอบริวจริงๆ ต้าพูดเสียงมั่นคง ริวกำมือแน่นรู้สึกสับสนขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาชอบเขา ไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกแบบนี้ ผมริวอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ต้องหยุดไป ตายิ้มบางๆ พี่ไม่ได้ต้องการคำตอบตอนนี้แค่อยากให้รู้เอาไว้ ริวเงียบไปก่อนจะพยักหน้าเบาๆ คืนนี้ดูเหมือนหัวใจของเขาจะปั่นป่วนยิ่งกว่าคลื่นทะเลเสียอีก หลังจากคืนนั้นริวเอาแต่คิดถึงคำพูดของต้า พี่ชอบริว มันวงเวียนอยู่ในหัวเขาไม่หยุดทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ตั้งแต่กลับจากทะเล แม้เวลาจะผ่านไปแต่ริวก็ยังทำตัวเหมือนเดิมเขายังคงตั้งใจเรียนยังเข้าห้องสมุดเป็นประจำแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือ เขาคิดถึงต้าอยู่ตลอดเวลา คิดถึงตอนที่พี่รหัสคนนี้เข้าหาเขาคอยอยู่ข้างๆ ไม่เคยทิ้งไปไหน คิดถึงเสียงหัวเราะที่คอยเติมเต็มความว่างเปล่าในชีวิตของเขา และคิดถึงคำสารภาพรักคืนนั้น วันงานคณะ คณะวิทยาศาสตร์จัดงานใหญ่ประจำปี ซึ่งมีการรวมตัวของนักศึกษาทุกชั้นปีต้าถูกดึงไปช่วยจัดกิจกรรมส่วนริวตามปกติคงไม่มางานแบบนี้ แต่ครั้งนี้เขามา ริวยืนอยู่ตรงมุมหนึ่งของงานมองดูต้าที่ยืนอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆกำลังช่วยดูแลกิจกรรมด้วยรอยยิ้มกว้าง ริวไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงมองหาเขา ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกดีเวลาเห็นรอยยิ้มนั้น ริว เสียงของต้าดังขึ้นก่อนที่เจ้าตัวจะเดินเข้ามาหาสีหน้าตื่นเต้นเหมือนเดิม โมจริงดิพี่นึกว่าจะไม่มา ริวเม้มปากเล็กน้อยแค่อยากมาดูครับ ต้ายิ้มกว้างดีแล้วแล้ว มาอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่พาเดินเล่น ริวไม่ได้ตอบแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาเดินตามต้าไปอย่างเงียบๆ ช่วงดึก หลังจบงาน หลังจากช่วยเก็บของต้ากับริวยืนอยู่ด้วยกันตรงหน้าคณะ เหนื่อยไหม ริวถามขึ้น ต้าเลิกคิ้วก่อนจะหัวเราะ หืมปกติริวไม่ถามอะไรแบบนี้นี่ ริวเมินหน้าไปอีกทางแค่ถามเฉยๆครับ ต้าหัวเราะอีกก่อน จะจ้องหน้าริวอย่างจริงจัง ริว ครับ พี่ยังรอคำตอบของริวอยู่นะ ริวชะงักไปทันทีหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง ต้ายังคงมองเขาด้วยสายตาอบอุ่นแบบนั้นแบบที่ทำให้เขาหลบตาแทบไม่ทัน ผม ต้ายังคงรอฟังอย่างใจเย็นไม่เร่งรัดไม่กดดัน ริวกำมือแน่นก่อนจะสูดลมหายใจลึกๆ ผมยังไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไง ต้ายิ้มบางๆไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ขอให้ตอบตอนนี้ ริวเงียบไปก่อนจะเผลอพูดออกมาเบาๆ แต่ผมไม่อยากให้พี่ไปชอบใครอื่น ต้าตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนที่รอยยิ้มจะปรากฏขึ้นอีกครั้ง พี่ก็ไม่เคยคิดจะไปชอบใครอื่นอยู่แล้ว ริวเม้มปากแน่นรู้สึกถึงความร้อนบนใบหน้าของตัวเอง ต้ายื่นมือมาขยี้ผมเขาเบาๆก่อนจะหัวเราะ เอาเถอะพี่รอได้ ริวไม่ตอบอะไรแต่หัวใจของเขารู้ดี เขาเองก็ไม่อยากให้ต้ารอใครอื่นเหมือนกัน เวลาผ่านไปเกือบเดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ริวพูดกับต้าในงานคณะ ตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ริวยังคงเรียนหนักเหมือนเดิมยังคงเข้าห้องสมุด ยังนั่งจดเลคเชอร์ในคาบแบบไม่มีขาดตกบกพร่อง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ เขาเริ่มมองหาต้าโดยไม่รู้ตัว ถ้าต้าไม่ทักมาเขาจะเป็นฝ่ายเผลอเปิดแชทขึ้นมาดู ถ้าต้าไม่อยู่ในคณะเขาจะเป็นฝ่ายเดินผ่านโรงอาหารเพื่อมองหา ถ้าต้าเงียบไปเขาจะรู้สึกคิดถึง และทุกครั้งที่ได้เจอรอยยิ้มของต้าก็ยังทำให้หัวใจของเขาวุ่นวายเหมือนเดิม พี่ชอบริว คำพูดนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัว จนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เย็นวันศุกร์ ริวเดินมายืนอยู่หน้าตึกเรียนรวมสถานที่ที่เขารู้ว่าต้าจะต้องอยู่ที่นี่ตอนเย็น และเขาก็เดาไม่ผิด ต้ากำลังยืนคุยเล่นกับเพื่อนๆก่อนจะหันมาเห็นริว อ้าวริว ต้าทำหน้าประหลาดใจมาทำอะไรที่นี่ ริวเดินตรงเข้าไปหาด้วยหัวใจที่เต้นรัว ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่ครับ ต้าขมวดคิ้วแต่ก็พยักหน้าก่อนจะขอตัวจากกลุ่มเพื่อนแล้ว เดินมาหาเขา มีอะไรเหรอ ริวกำมือแน่นสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเงยหน้ามองต้าตรงๆ ผมมีคำตอบให้พี่แล้วครับ ต้าชะงักไปรอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆเลือนหายไปก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีหน้าจริงจัง พี่กำลังฟังอยู่ ริวรู้สึกได้ว่ามือของตัวเองเย็นเฉียบแต่เขาไม่อยากหนีอีกแล้ว ตอนแรกผมไม่เคยคิดว่าจะมีใครชอบผมจริงๆ ผมกลัวว่าถ้าผมให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าเรียนมันจะทำให้ทุกอย่างพังเหมือนเมื่อก่อน แต่พี่ก็ทำให้ผมรู้ว่าการมีความสุขมันไม่ใช่เรื่องผิด และพี่ทำให้ผมรู้ว่า ริวกลืนน้ำลายก่อนจะพูดคำที่แน่ใจที่สุดในชีวิตออกมา ผมก็ชอบพี่เหมือนกันครับ ต้าตาเบิกกว้างไปชั่วขณะ ริวกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือตัวเอง หัวใจของเขาเต้นรัวรอคอยคำตอบอย่างประหม่า แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือต้าที่ยิ้มกว้างอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พี่ดีใจมากเลยนะริว ริวเม้มปากรู้สึกถึงความร้อนบนใบหน้า อืม ต้าเอื้อมมือมาวางบนศีรษะของเขาเบาๆ พี่บอกแล้วว่าพี่รอได้ ริวพยักหน้าก่อนจะหลบตาอย่างเขินๆ แต่ตอนนี้พี่ไม่ต้องรอแล้วครับ ต้าหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น งั้นตั้งแต่นี้ไปเรามาอยู่ข้างๆกันนะ ริวไม่ตอบอะไรแต่หัวใจของเขารับรู้แล้วว่า จากนี้ไปเขาจะไม่ต้องเดินไปข้างหน้าเพียงลำพังอีกต่อไป หลังจากที่ริวตอบรับความรู้สึกของต้าทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปตามปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือ ริวพบว่าตัวเองกลายเป็นคนที่ถูกเอาใจใส่มากกว่าปกติ ต้าก็ยังเป็นต้าคนเดิมเฮฮาอารมณ์ดีชอบกวนประสาทเขาเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป พี่รหัสคนนี้ แต่ต้องตัวเขามากขึ้นกว่าเดิม จับหัวลูบผมแต่ไหล่บางครั้งก็ยื่นมือมาเกาะกุมมือของเขาไว้แบบไม่ทันตั้งตัว ริวพยายามจะทำเป็นไม่สนใจแต่เอาเข้าจริงใจเขาเต้นแรงทุกที เย็นวันศุกร์บรรยากาศแสนสงบ วันนี้เป็นวันที่ริวอ่านหนังสือเสร็จเร็วเขาเลยไปนั่งรอต้าที่โต๊ะไม้ใต้คณะ ไม่นานนักต้าก็เดินมาพร้อมกับรอยยิ้มสดใส อ้าวริวมานานยังไม่นานครับริวตอบก่อน จะเลื่อนกระเป๋าของตัวเองให้ต้าหาที่นั่ง ต้าทิ้งตัวลงนั่งข้างๆลงขนมออกมาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้ริว เอาปักริวมองขนมในมือก่อนจะพยักหน้าเบาๆแล้วหยิบมาถือไว้ ต้าเท้าคางมองริวเคี้ยวขนมช้าๆก่อนจะยิ้มกว้างพี่มีอะไรติดหน้าเหรอครับ ริวถามเมื่อเห็นสายตาของต้า อื้มต้าตอบเสียงเรียบติดตรงนี้ แล้วเขาก็ยื่นมือมาแตะมุมปากของริวเบาๆ ริวสะดุ้งตกใจจนแทบจะเผลอถอยหลังแต่ต้าแค่หัวเราะแกล้งเหรอครับ ริวขมวดคิ้วมองตาดุดุ ต้ายักไหล่เปล่าพี่แค่หาโอกาสแตะตัวแฟนเฉยๆ ริวหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที พี่ต้า โอโอไม่แกล้งแล้วแล้ว ต้าหัวเราะก่อนจะมองริวด้วยสายตาอ่อนโยนแต่ริวเขินจริงๆด้วยอะ ไม่ได้เขินครับริวรีบปฏิเสธก่อนจะหันไปอีกทาง ต้ายิ้มขำๆก่อนจะค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้ ริวรู้สึกได้ถึงไออุ่นที่อยู่ข้างๆก่อนที่เสียงทุ้มของต้าจะกระซิบเบาๆ ขอพี่กอดได้ไหม ริวเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ อยู่ๆมาขอทำไมครับ เขาถามเสียงเบาไม่กล้าหันไปมองต้า ก็พี่อยากกอดต้าตอบตามตรงไม่ได้กอดแบบพี่รหัสกับน้องรหัสนะกอดแบบ ริวรีบพูดขัดก่อนที่ต้าจะพูดอะไรออกมาอีก รู้แล้วครับ ต้ามยิ้มแล้วให้กอดได้ไหม ริวกำมือตัวเองแน่น ก่อนจะค่อยๆพยักหน้าเบาๆ ต้าไม่รอช้าเขาค่อยๆขยับเข้ามาโอบตัวริวไว้หลวมๆ ร่างกายของริวแข็งทื่อไปชั่วขณะแต่เมื่อสัมผัสได้ถึงไออุ่น เขาก็ค่อยๆผ่อนคลายลง หัวใจยังคงเต้นรัวแต่กลับรู้สึกสงบอย่างน่าประหลาด อุ่นดีจังต้าพึมพำเบาๆ ริวซุกหน้ากับไหล่กว้างของต้าโดยไม่พูดอะไร ทั้งสองนั่งอยู่แบบนั้นอย่างเงียบๆ ไม่มีคำพูดใดๆมีเพียงแค่จังหวะหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ริวไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถมีช่วงเวลาที่สงบ และมีความสุขแบบนี้ได้ แต่ตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่าอยู่ข้างๆพี่ต้าตรงนี้ดีที่สุดแล้ว จบบริบูรณ์ เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าถ้าชอบฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่เรื่องถัดไปครับผม